สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทย FC ทั่วโลก วันนี้มาตามคำขอของแฟนคลับของน้ากระแตนะคะ ขอมาเยอะเหลือเกิน ก็เลยจะมาดูให้แบบตัวเลขก็แล้วกันค่ะ เพราะตามตัวเลขหรือตามที่คำนวณออกมาจากชื่อนามสกุลก็แม่นยำเหมือนกันนะคะ ขอบคุณครูบาอาจารย์เจ้าของตำรา ขอบคุณที่ให้ความรู้และนำมาใช้ได้จริง การตั้งชื่อนามสกุลนั่นเองค่ะ ว่าชื่อจะมีตัวอักษรที่ดีหรือไม่ดีดีร้ายยังไงคำนวณตามตัวเลข ซึ่งมีมาแต่โบราณแล้วนะคะ ก็ประกอบกันกับวันเดือนปีเกิดนะคะ ชื่อนามสกุลไม่ดีแล้ว ถ้าวันเดือนปีเกิด หรือตัวเลขของวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดของเราไม่ดี ก็ยิ่งร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นการตำราเราจะมาดูทุกอย่างเลยว่าทั้งชื่อนามสกุลคุณ และวันเดือนปีเกิดคุณเนี่ยดีหรือไม่ดีอย่างนี้ค่ะ จับมาใส่กัน แล้วจะมีความแม่นยำอยู่ในนั้นส่วนหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูแต่ชื่อก็ยังไม่ชัวร์ดูแต่นามสกุลยังไม่ชัด ต้องเอาชื่อนามสกุลมารวมกันแล้วเป็นอย่างไรจะออกมาเป็นเช่นนั้นด้วยค่ะ ส่วนวันเดือนปีเกิดก็มีตามตำรามาอยู่แล้ว ก็ต้องดูแต่ละอย่างมาใส่กันรวมๆทั้งหมดแล้วดวงคุณเป็นยังไงนั่นเอง แต่วันนี้เราจะมาดูจากตัวเลขชื่อและนามสกุลของน้ากระแตตาม FC ขอมาเลยนะคะ ชื่อนรินทร์ได้เลข 32 เป็นดาวคู่ชู้ บุคคลตัวเลขนี้ดีทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างเพศ บ่งบอกถึงความเป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์ เป็นคนยึดมั่นในความคิดและอุดมการณ์ของตัวเอง งานทุกอย่างหากไม่ทำเองมักจะประสบความล้มเหลว บุคคลเลข 32 มักจะต้นร้ายปลายดี ชีวิตมักมีอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอย่างเรื้อรังนะคะ อย่างเรื้อรัง ถ้าเป็นชายระวังถูกผู้หญิงสร้างปัญหาความทุกข์อย่างร้ายแรงให้ หรือสุขภาพไม่ค่อยดี มักจะเป็นกำพร้า มารดาหรือมารดาอาจจะเสียไปก่อนบิดานั่นเอง แต่มีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์สนใจแสวงหาความรู้ดี นี่เป็นชื่อนะคะคำว่านรินทร์ตกตัวเลข 32 เฉพาะชื่อนะก็ยังตรงหรือไม่นะคะ ก็ต้องเจ้าตัวนั่นแหละค่ะ รู้ดีเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ ตัวเลขนี้ให้คุณทางได้ด้านความเสน่ห์นั่นเองนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์เนาะนะคะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์จากนามสกุลนะคะ นามสกุลลาโพได้เลข 43 เลข 43 ไม่ค่อยดีนะคะ เป็นเลขอับโชค เป็นเลขร้าย เพราะเลข 43 รวมกันได้คือ 7 ดาวเสาร์บ่งบอกถึงความวิปริต มีศัตรูคอยกลั่นแกล้ง อยู่เบื้องหลังตลอดเวลา และมีทุกข์อยู่เนืองเนือง ชีวิตจะพบอุปสรรค ความทุกข์ ความผิดหวัง ความล้มเหลว อย่าประมาทเป็นอันขาด ชีวิตในวัยรุ่นอาจจะประสบอุบัติเหตุได้ง่าย นี่คือนามสกุลนะคะ ตรงไหมคะ แล้วนะคะ แล้วจะนะคะนามสกุลนี้มีใครบ้างที่ใช้หลาโพอยู่ว่าตรงไหมก็เจ้าตัวรู้ดีก็ดูเอาเองนะคะ อย่างเช่นคุณตาชาญนั่นเองค่ะ แต่อิทธิพลรวมๆนะคะ ทั้งชื่อและนามสกุลจะมีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้อง มาสรุปนะคะ ชื่อและนามสกุลรวมกันแล้วเป็นอย่างไรคะ ต่อไปเป็นบทสรุปนะคะ อันนี้จะแม่นยำมาก บทสรุปคือชื่อนามสกุล นรินทร์ลาโพได้เลข 75 เป็นดาวบาปเคราะห์ นะคะ ดาวบาปเคราะห์อยู่รวมกับดาว สุภเคราะห์ ชีวิตในการเริ่มต้นมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ จะมีเรื่องยุ่งๆ มีแต่ความวุ่นวาย นะคะ ความวุ่นวายกูลหนต่างๆ มากมาย มักจะ กำพร้าผู้ใหญ่ มักจะถูกตำหนิ ผู้ใหญ่ให้โทษ แต่ในบั้นปลายของชีวิตจะรุ่งโรจน์ เรียกว่า แบบว่าต้นร้ายปลายดีนั่นเองค่ะ ในช่วงชีวิตที่จะดีมากๆก็อายุ 44 69 ถึง 79 นะคะ ช่วงนี้จะดี นะคะ ก็บั้นปลายชีวิตนั่นแหละค่ะ จะดีนะคะ อายุจะให้ดีชัวร์ๆก็อายุ 60 ขึ้นไปแล้วค่ะ จะดี จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ ก็จะมีความรุ่งเรืองนะคะ แต่ช่วง จากเด็กจากหนุ่มเนี่ยก็ยังไม่ดีนะคะก็ตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่แล้วนะได้ยินว่าก็ยังไม่ถึง40นะคะเนาะอ้าวสู้ๆนะคะ44ไปแล้วจะเริ่มดีขึ้นแต่จะให้ดีชัวร์ๆก็60ไปแล้วนั่นเองค่ะนี่คือตามตำราเลยนะคะขอบคุณครูบาอาจารย์เจ้าของตำราขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ FC นะกระแตนะคะที่ขอมาวันนี้ก็ดูให้แล้วนะคะการเสี่ยงทายทำนายมันก็อีกอย่างหนึ่งนะคะแต่อันนี้เป็นการดูตามตำราโหราศาสตร์แม่นยำไม่แม่นยำยังไงคนไทยก็ใช้กันนะคะในตำรานี้คือการตั้งชื่อนามสกุลแล้วก็มาดูว่าชื่อนามสกุลแบบไหนถูกตำราไม่ถูกตำรานั่นเองซึ่งมีมาแต่โบราณแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกละค่ะนะคะใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเนาะก็ดูไว้นะคะเพราะคนไทยเราก็มักเชื่อแล้วตรงหรือไม่เจ้าตัวหรือพ่อแม่คนที่ตั้งชื่อให้นั่นแหละดูลูกตัวเองอยู่ว่าถูกกับตำราไหมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะหากชื่นชอบก็แชร์คลิปให้นางด้วยคุณอยากดูของคนดังคนไหนส่งชื่อนามสกุลมานะคะแต่ถ้าจะเอาตามตัวเลขเศษ วันเดือนปีเกิดต้องเอาวันเดือนปีเกิดเขาส่งมาให้นางนะคะนางถึงจะดูให้ได้สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะ ขอให้ FC ของนางสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอประสบความสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะ